Z Edition หน้าหล่อแต่งซิ่ง แต่งให้เด็กมันดู สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับเหลียงโตโยต้าพาทัวร์นะครับ วันนี้เหลียงจะพามาชม Revo Z Edition สวยๆ คันหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าไม่ได้ทำอะไรมากเลยจริงๆนะครับ แค่เปลี่ยนล้อนะครับ ก็สวยแล้ว แต่ก่อนจะไปถึงเรื่องการเปลี่ยนล้อแม็กนะครับ แล้วก็ยางเนี่ย เดี๋ยวผมจะพามาชมด้านในก่อนนะครับ รถยนต์ Revo ปัจจุบันนี้นะครับ ทุกรุ่นเลยก็ว่าได้สามารถเชื่อมต่อเครื่องเสียงรถยนต์เข้ากับโทรศัพท์มือถือได้แล้วนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ล้ำมากๆเลยนะครับ การเชื่อมต่อนี้นะครับทำให้เกิดการใช้ Navigator แผนที่นำทางใน Revo ทุกรุ่นได้เลยนะครับ ตั้งแต่รุ่นถูกสุดกระสือนะครับ ยันรุ่นแพงสุดรุ่น สี่ ประตู โฟร์ wheel นะครับสำหรับโทรศัพท์ iPhone นะครับ ก็จะเชื่อมต่อผ่านทาง Apple CarPlay นะครับ และสำหรับมือถือ Android นะครับ ก็จะเชื่อมผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Android Auto นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้สามารถส่งต่อกันผ่านทางบลูทูธได้แล้วนะครับ และยังมีแอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่งครับ ที่ชื่อว่า Toyota T-Connect นะครับ เป็นการเชื่อมต่อแบบเห็นตำแหน่งรถยนต์นะครับ ผ่านทางโทรศัพท์มือถือนะครับ นอกจากเห็นตำแหน่งรถยนต์แล้วเนี่ยยังมีข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ รายงานข้อมูลผ่านทางโทรศัพท์มือถือได้ออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ และที่พิเศษกว่านั้นสำหรับ Revo รุ่นยกสูงเกรดมิดขึ้นไปนะครับ สามารถเชื่อมต่อหน้าจอมือถือกับหน้าจอเครื่องเสียงแบบไร้สายได้ด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าสามารถดู YouTube ผ่านเครื่องเสียงรถยนต์ได้ด้วยผ่านฟังก์ชันที่ชื่อว่า Miracast นะครับ ขอย้ำนิดนึงครับ เรื่องสายที่จะนำมาลิงก์ระหว่างมือถือกับเครื่องเสียงรถยนต์เนี่ย แนะนำให้เป็นสายแท้ที่มากับเครื่องมือถือนะครับ หรือเป็นสาย Data โอนถ่ายข้อมูลได้เนี่ยนำมาใช้ได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการใช้เครื่องเสียงของ Revo สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย เหลียงได้มีการทำรีวิวไว้ในช่องแล้วนะฮะ แนะนำให้ลูกค้าที่ต้องการดูวิธีการใช้งานเครื่องเสียงของ Revo สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด โดยละเอียดเนี่ย ให้ย้อนดูในช่องได้เลยนะครับ มีการลงอัปโหลดไว้ในช่องให้เรียบร้อยครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า Revo Z Edition ตัวเตี้ยหน้าหล่อนะครับ หรือว่าหน้าหล่อแต่งซิ่งคันนี้ เราใส่ล้อแม็กและยางสเปคไหนลงไปนะครับ เริ่มต้นจากล้อหน้าก่อนนะครับ ล้อหน้าเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้โหลดเลยนะครับ เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ หน้ากว้าง เก้าจุดห้า นะครับ แล้วก็สเปคยางเนี่ยจะเป็น สองห้าห้า ห้าศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ ใส่พอดีเป๊ะเลยนะครับ สวยมากๆเลยสำหรับ Revo Z Edition คันนี้นะครับ มาที่ล้อหลังครับ ล้อหลังเราใส่ล้อแม็กขอบ สิบแปด เหมือนกันนะครับ หน้ากว้าง สิบจุดห้า ครับ สเปคยาง สองห้าห้า ห้าศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ ก็เรียกได้ว่าออกมาแล้วหล่อเลยนะครับ ล้อหลังก็ไม่ได้โหลดเช่นกันนะครับ ล้อหน้าก็ไม่ได้โหลดนะครับ ขับได้เลยนะฮะ ช่วงล่างเดิมๆเลยนะครับ แค่เปลี่ยนล้อก็หล่อแล้วนะครับผมสำหรับช่วงล่างเดิมดียังไงนะครับ ช่วงล่างเดิมเนี่ยก็จะได้ความนุ่มมากกว่ารถที่เอาไปโหลดนะครับ แล้วก็ได้ความทนทานมากกว่าด้วยในเรื่องของโชคอัพนะครับ แต่สำหรับลูกค้าบางท่านนะครับที่ไม่พอใจในทรงเดิมๆแบบนี้ อยากจะให้เตี้ยลงหน่อยนึงนะครับ หรืออยากจะให้ได้ความเกาะถนนมากขึ้นอีกหน่อยนึงนะครับ ก็แนะนำใส่กล่องโหลดล้อหลังเพิ่มอีก สอง นิ้วถึง สอง นิ้วครึ่งนะครับ ก็ถือว่าสวยเลยนะครับ จะได้ความหนึบนะครับ จะได้ความซิ่ง ได้ความหล่อขึ้นอีกนิดนึงนะครับผม แต่ที่เสียไปก็คืออาจจะได้ความกระด้างเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับผม มาถึงในส่วนของโปรโมชั่นนะครับ มีลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับ เอ่อ เนื่องจากว่าเป็นรถยนต์ที่ลูกค้าส่วนใหญ่สนใจนะครับ โปรโมชั่นเนี่ยก็มีหลายโปรโมชั่นด้วยกันนะครับ อาทิเช่น ถ้าลูกค้าเคยมีรถยนต์คันเก่านะครับ เอ่อ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ นำเอกสารมาแนบก็พอครับ ไม่ต้องเอามาเทิร์นหรือไม่ต้องเอามาขายนะ จะได้สิทธิ์ออกคันใหม่นะครับ ดาวศูนย์บาทไม่ต้องค้ำกันไปเลยนะครับ อันนี้เป็นโปรโมชั่นที่เราเล่นกันปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังรอการ confirm อยู่ว่าในเดือนมกราคมปี สองห้าหกสี่ เนี่ยจะต่อแคมเปญหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งข่าวสารผ่านทางช่องต่อๆไปนะครับ ยังไงฝากลูกค้ากดติดตามเอาไว้นะครับ กด Subscribe กดติดตามช่องเหลียงเอาไว้ กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ เวลามีข่าวสารใหม่ๆเข้ามาเนี่ย จะได้รับข่าวสารกันทั่วถึงนะครับผมสำหรับโปรโมชั่นที่สองนะครับ ก็คือถ้าลูกค้าดาวเยอะนะครับ ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วผ่อนแค่ สี่ ปีเนี่ย เอ่อ เราจะให้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กับลูกค้าเลยนะครับ เป็นโปรโมชั่นที่น่าสนใจมากเลยนะตัวนี้นะครับ ยังมีโปรโมชั่นฟรีค่างวด สี่ งวดแรกด้วยนะครับ หรือถ้าลูกค้าไม่ต้องการค่างวดฟรี สี่ งวดเนี่ย จะเปลี่ยนเป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ และได้คู่กับล้อแม็กขอบ สิบแปด พร้อมยางหล่อๆด้วยนะครับผม โปรโมชั่นที่ว่ามาทั้งหมดนี้นะครับผมก็ รอ confirm นะครับ รอยืนยันจากทาง โตโยต้า อีกอึดใจเดียวนะครับ ว่าในเดือนมกราคม สองห้าหกสี่ นี้เราจะเล่นกันต่อไหมนะครับ ยังไงถ้ามีลูกค้าท่านใดสนใจโปรโมชั่นที่กล่าวมานี้ แนะนำให้ติดต่อสอบถามเข้ามาก่อนนะครับ โทรเข้ามาก่อนที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า แปด สาม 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 ห้า สี่ หนึ่ง นะครับ เบอร์ของเหลียงเองนะครับ ยิงตรงมาได้เลย เดี๋ยวอัปเดตโปรโมชั่นกันนะครับ ว่าเรายังเล่นโปรโมชั่นนี้ได้อยู่ไหมนะครับ ยังไงต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับการรับชม ในคลิปนี้นะครับ กด Subscribe กดติดตามไว้นะครับ แนะนำให้รอชมของดีใน อี พี ถัดไปด้วยนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีปีใหม่ สองห้าหกสี่ นะครับ